ครับอตอนนี้ผมจะ แนะนำวิธีการเปลี่ยนถ่านรีโมทรถยนต์ Mitsubishi MIRAGE นะครับ โอเค เริ่มต้นนะง่ายๆนะครับ ดูด้านหลังนะ ก็จะมีปุ่มคลายล็อก กดค้างไว้ แล้วก็ดึงกุญแจออกมา เสร็จแล้วดูที่ตรงหัวนะอ่าเราก็จะใช้เพลทบางๆที่เข้ามาจากพวงกุญแจเนี่ยแหละ เสียบเข้าไปอย่างนี้นะ แค่นี้เองครับ เปิดออกมา โอเคสำหรับ รถยนต์ Mitsubishi MIRAGE นะไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ซื้อถ่านโค้ด ยี่ห้อ Panasonic โค้ด ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับ ก็ละ สี่สิบห้า บาทนะก็เราก็เปลี่ยนอ่าอันนี้นี่นี่ งัดออกนิดเดียว แค่นี้เองนะ ปึ๊บ แล้วก็เอา ถ่านก้อนใหม่ใส่เข้าไป
ง่ายนิดเดียวลองดูครับ ปึ๊บแค่นี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ ประกอบกลับนะครับง่ายๆดูนะครับทุกคน ปึ๊บ กดแรงๆนิดนึงนะได้ยินเสียงกรึ๊บ ใช้ได้แล้วเราลองกดเช็คดู ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าสีแดงแดงขึ้นไฟขึ้นนะ โอเคประกอบกลับนะ เอาเอากุญแจประกอบใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับก็เป็นอันเสร็จพิธี เรียบร้อยครับ สี่สิบห้าบาทครับไม่ต้องเสียหนึ่งร้อยแปดสิบบาท โชคดีครับ